สหรัฐเผยคลิปเครื่องบินทิ้งระเบิด B-1 ของสหรัฐทะยานขึ้นจากรันเวย์หลังมีรายงานว่าสหรัฐเริ่มโจมตีเป้าหมายกว่า 85 จุดที่เชื่อมโยงกับอิหร่านในอิรักและซีเรียเป็นครั้งแรกรวมถึงคลังอาวุธต่างๆเพื่อตอบโต้เหตุทหารอเมริกัน 3 นายเสียชีวิตและอีกราว 40 นายได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยโดรนทางอากาศใส่ฐานทัพทหารที่รู้จักกันในชื่อ Tower 22 ใกล้ชายแดนจอร์แดนและซีเรียเมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งอิหร่านได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังการโจมตีดังกล่าวและกลุ่มติดอาวุธได้กระทำการดังกล่าวเอง ส่วนแถลงการจากกองบัญชาการกลางของสหรัฐหรือเซนคอมระบุว่า ได้โจมตีทางอากาศใส่เป้าหมายกว่า 85 แห่งในอิรักและซีเรียเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาในสหรัฐการโจมตีทางอากาศของสหรัฐใช้กระสุนแบบแม่นยำกว่า 125 ลูกเป้าหมายโจมตีคือศูนย์บัญชาการและควบคุมปฏิบัติการศูนย์ข่าวกรองรวมถึงคลังเก็บอาวุธหลายแห่งซึ่งเป็นการโจมตีเป้าหมายของกองกำลังคัตสังกัดกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่านหรือ IRGC และรวมไปถึงกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มที่อยู่ในเครือข่ายด้วย ด้านโรซิแลนด์จอร์แดนผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าสหรัฐระบุตั้งแต่เกิดการโจมตีว่าจะเกิดการตอบโต้ทางทหารทั้งโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐและลอยด์ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมระบุว่าการตอบโต้จะมีหลากหลายรูปแบบและนี่อาจเป็นเพียงแค่การตอบโต้ช่วงแรกเท่านั้น ส่วนเมื่อวานนี้สื่อท้องถิ่นของซีเรียระบุว่าสหรัฐได้โจมตีหลายพื้นที่บริเวณทะเลทรายในซีเรียรวมถึงชายแดนซีเรียและอิรักทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนด้านอิรักระบุว่าสหรัฐได้โจมตีทางอากาศอย่างน้อย 6 ครั้ง ด้านยาหยาราซูลโฆษกของกองทัพอิรักออกมาระบุว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นการละเมิดอธิปไตยของอิรักและเป็นภัยคุกคามซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายในภูมิภาค ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐโพสต์ลง X ว่ากองทัพสหรัฐได้โจมตีเป้าหมายหลายแห่งในอิรักและซีเรียตามคำสั่งพร้อมย้ำว่าสหรัฐไม่ได้ต้องการสร้างความขัดแย้งในตะวันออกกลางหรือที่อื่นใดในโลกแต่ขอบอกถึงพวกที่ต้องการทำร้ายสหรัฐว่าสหรัฐจะตอบโต้ แม้ว่าการโจมตีของสหรัฐจะไม่มีการโจมตีเป้าหมายในอิหร่านโดยตรงแต่ก็ทำให้โลกหวั่นกลัวว่าจะยิ่งเพิ่มความตึงเครียดในตะวันออกกลางซึ่งเป็นความขัดแย้งที่ลามมาจากสงครามในฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่กำลังครบ 4 เดือนในอีกไม่กี่วันนี้ด้านนักวิเคราะห์ระบุว่าการเริ่มโจมตีของสหรัฐในอิรักและซีเรียครั้งนี้คือการเพิ่มความตึงเครียดที่จะเพิ่มขึ้นเป็นขั้นๆต่อไป